รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโหนกระเช้า เช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับระบอบประชาธิปไตย และการเมืองเป็นอย่างมาก รวมทั้งความเท่าเทียมในโรงเรียนค่ะ เราจึงอยากสัมภาษณ์บุคคลในโรงเรียนว่ามีความคิดเห็นอย่างไร กับระบอบประชาธิปไตยนี้ค่ะ
รายงานข่าวสดจากนายพิเชษกินยอนขณะนี้เราอยู่หน้าอาคารสองจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับสิทธิความเท่าเทียมในโรงเรียนครับ ขณะนี้นะครับเราก็อยู่กับบุคลากรภายในโรงเรียนนะครับคำว่าประชาธิปไตยในแบบของคุณครูเป็นยังไงครับ
ประชาธิปไตยก็คือทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเท่าเทียมกัน โดยไม่มีความลำเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพอแล้วครับพอแล้วครับ
ความคิดส่วนตัวของผมก็คือก็ควรจะเป็นเรื่องของการมองว่าคำว่าประชาธิปไตยมันก็คือประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นักเรียนมีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นจากแต่ก่อน ครูให้โอกาสนักเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น
ก็สิทธิความเท่าเทียมผมควรจะมองเป็นเรื่องของเอ่อเพศสภาพหรืออะไรอย่างงี้เช่นเอ่อเรื่องของเพศหญิงเพศชายเท่าเทียมกันหรือว่า แอล จี บี ที คิว พลัส ต่างๆอะไรอย่างงี้ครับผม
ครับ
การจำกัดสิทธิเสรีภาพของนักเรียนในในบางเรื่อง เช่น การแต่งกาย การแสดงความคิดเห็นในบางเรื่องที่สุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้ง
ก็คงจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับระบบชนชั้นต่างๆที่หลาย ๆ คนก็จะมองว่าเด็กห้องวิทย์เก่งกว่าห้องศิลปศาสตร์หรือห้องไทยสังคมห้องกีฬาอะไรอย่างนี้แต่ก็อยากให้มองว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของแค่แบบว่าทางเลือกในการศึกษาเท่านั้นครับผมมันไม่ได้มันไม่ได้มา จัดว่าเออคุณจะต้องถ้าคุณเรียนคณิตเก่งคุณจะเก่งนะไม่ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ